วันนี้เราจะ พาเพื่อนๆไปเที่ยวในสวนกันหน่อยนะฮะ จะพาไปดู <laughs> เนี่ย จะพาไปดูผลงานของไอ้พวกนี้แหละ ไอ้พวกด้วงแรดเนี่ย มันเล่นมะพร้าวผมจนตุยหมดนะครับเนี่ย1ต้น2ต้น เนี่ย3ต้นฝีมือมันทั้งนั้นแหละเนี่ยดู พวกนี้ทั้งนั้นเยอะจริงๆจริงๆอ่ะมันต้องโตมากกว่านี้เยอะนะเลยสุดท้ายมันก็มากัดกินของผมหมดเนี่ย ยาเต็มต้นยังไม่กลัวเลย ใครบอกว่า มันกลัวไม่กลัวนะฮะ <laughs> เนี่ยกินตุยหมด นี่ก็โดนกินไปก็เพิ่งมาปลูกใหม่ จริงๆอ่ะมันก็โตดีแหละแต่ว่าพอมันโดน ตัว ด้วงกินแล้วมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยนะมากัดกินอ่ะผมโรยยาเต็มไปหมดนั่นน่ะยาเต็มไปหมด ดูให้ดู เนี่ยยาเต็มต้นมาเห็นไหม ยาเก่ายาใหม่เต็มไปหมด เดี๋ยวผมก็จะพาเพื่อนๆไปดูกับรถตัดหญ้าคันนี้แหละนั่งขับไปเรื่อยๆนะ เนี่ยเห็นไหม กินยอดเกลี้ยงยอดหักหมดเห็นไหมเนี่ย <laughs> กินไม่เหลือ มันจะไปไหวได้ยังไงอย่างเงี้ยดูดิ ถ้ามันไม่มีตัวด้วงนะผมว่านะมะพร้าวเนี่ย น่าจะเป็นอะไรที่แบบว่าปลูกง่าย ที่สุดแล้ว ปลูกไปเนี่ย เขาขึ้นหมดนะฮะยังมีน้ำอยู่ข้างๆอย่างนี้ด้วยนะเนี่ยน้ำอยู่ข้างๆเงี้ย โตดีมากนะครับ ให้ดู ตอนนี้เมื่อก่อนเล็กที่สุดเลยแต่ตอนนี้กลับโตที่สุดแล้วเพราะว่าด้วงไม่กินถ้าด้วงกินเนี่ยก็คงจะไม่รอดนะ เนี่ยผมก็ยาโรยตลอดอ่ะดูยาเต็มไปหมด ว่างๆผมก็ ให้ผู้ช่วยผม เนี่ยยังมีน้ำอย่างเงี้ยเขายิ่งชอบเลยนะ ต้นเนี้ยเมื่อก่อนนะ ต้นเล็กกว่าใครเขาหมดตอนนี้น่าจะโตกว่าใครเขาหมดแล้วต้นสูงมากเลย เพราะว่าเขาไม่มีด้วงกิน ถ้าเขามีด้วงกินอ่ะเรียบร้อยไปนานแล้ว <laughs> ตอนนี้ เมื่อก่อนนะต้นเล็กที่สุดนะต้นนี้นะ ทุกวันนี้เขาใหญ่ที่สุดละไอ้ต้นพวกนี้ไม่ค่อยโตแล้วก็โดนกินยอดอยู่เรื่อยเห็นไหมเนี่ยเผลอไม่ได้เลยเผลอก็โดนกินยอด ผมไม่ได้ทำอาชีพเดียวนะครับผมไม่ได้ทำสวนเป็นอาชีพหลักนะครับ อาชีพผมก็คือทำอู่รถอู่ซ่อมรถนะครับ อ่ะเดี๋ยวจะพาไปดูหลายๆคนบอกว่า พื้นที่ผมเนี่ยมันรกนะครับ ด้วงมันก็มาเยอะ ผมก็ทำเตียนโล่งมันตลอดนั่นแหละเนี่ยดูเห็นนะผมตัดหญ้าของผมเตียนโล่งหมดแหละ ก็มันบินมาได้จะให้ทำยังไงอ่ะ <laughs> โอเคเนี่ยไอ้ต้นเล็กต้นน้อยอยู่เนี่ยเต็มไปหมด ต้นเล็กต้นน้อยนะเต็มไปหมด มันจะโตช้าผมก็ไม่ซีเรียสนะ3 ปีแล้วเอาตรงๆเนี่ย3 ปีแล้ว มันก็ไอ้นี่2 ปี <laughs> ดูต้นแค่นี้เอง มันไม่โตอ่ะแต่ผมไม่ได้ซีเรียสนะเรื่องว่ามันไม่โตนะครับ ผมไม่ได้ซีเรียสตรงที่ว่ามันไม่โตแต่ผมซีเรียสตรงที่ว่ามันไม่โตไม่ว่าแม่งตายเนี่ยไอ้ด้วงมากินเนี่ยเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะ อ่ะพอดีมีคนโทรมาอ่ะผมจะพามาดูตรงนี้ก็จะเป็นพวกมะพร้าว <laughs> ที่ ไม่ได้โดนด้วงกินนะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยด้วงกินหมดเลย อย่างนี้ด้วงไม่กินเนี่ยถ้าด้วงไม่กินเขาก็จะโต อย่าว่าแต่ไม่กินโดนก็เหมือนกันเนี่ยให้ดูเนี่ยให้ดูโดนไม่ใช่ว่าไม่โดนเนี่ยเร็วๆนี้ก็โดนอีกเนี่ยเห็นไหม เห็นไหมเนี่ยยอดมันไหมเนี่ยด้วงมากินหมดเลยเนี่ยเห็นไหมเนี่ย มันมากินยอดอย่างเงี้ยแล้วมันจะโตได้ไงมันไม่ทันได้โตหรอกพออยากจะโตหน่อยก็ด้วงมากินเห็นไหมเนี่ยหมดเลยยอดโกนไปแล้วก็ต้องรอยอดใหม่ขึ้นมา เห็นไหมเนี่ยยาเต็มต้นหมดเห็นไหมเนี่ย <laughs> แล้วมันฝ่ามันจะยอดนี้มันจะพุ่งออกมาอีกรอบนึงอ่ะมันก็เสียเวลาไปไงนึกออกไหม นนคนสวนผมน่ะมีคนสวนดูแลสวนด้วยนะเห็นไหมน่ะ <laughs> ให้ดูคนสวนผมเนี่ยดูแลสวนตอนเย็นเนี่ย ผมก็ตัดหญ้าอย่างนี้แหละ เดี๋ยวจะให้ดู เนี่ยต้นอย่างเงี้ยมันก็มากินหมด เนี่ยเห็นนะ ชอบมากัดยอดกินยอดกินอะไรนะก็ไม่รู้เต็มไปหมด แต่ผมจะให้ดู ถ้ามันไม่มีตัวด้วงมากินนะมันจะโตดีมากเลยเนี่ยเห็นไหม มันมากินจนยอดเยือดหายหมดเห็นไหมครับ ผมถึงบอกไงว่าถ้าคุณไม่มีเวลาดูแลนะคุณจะเหนื่อยฟรีนะครับปลูกสมัยเนี้ยปลูกมะพร้าวสมัยนี้มันไม่ได้ง่ายอย่างสมัยก่อนแล้วเห็นไหม แม่งมานั่งแทะของเราหมดเลยยอดมันก็กิ่วหมดเลยเห็นไหมนะ เมื่อไหร่มันจะโตอย่างเงี้ย แต่ผมไม่ได้ซีเรียสนะ อย่างที่ผมบอกว่าผมไม่ได้ซีเรียสผมปลูกไว้เพื่อ ไม่ให้พื้นที่มันรกร้างว่างเปล่านะครับ ปลูกไว้เพื่อไม่ให้ทุกพื้นที่มันรกร้างว่างเปล่าแล้วก็ปลูกไว้เพื่อกินเผื่อมันมีลูก นะฮะเผื่อมันมีลูกอย่างเงี้ยเนี่ยมันโตนะ เผื่อมีลูกผมก็ไว้ได้กินลูกมันบ้างอ่ะผมไม่ได้ปลูกเป็นอาชีพหลักนะครับอาชีพหลักของผมคือนู่นทำอู่รถอู่ซ่อมรถนะครับ นี่ก็กล้วยเนี่ยเต็มไปหมดเลยกล้วยเยอะแยะมากมายนี่ก็กล้วยเยอะแยะมากมาย ผมก็ปลูกแซมไปเรื่อยปลูกไม่ให้เป็นพื้นที่รกร้างแค่นั้นเอง อย่างเงี้ยนะ2 ปี2 ปีหน่อยๆอันนี้ก็มีขนุนด้วยนะ <laughs> ขนุนเนี่ย มันก็โตนะเนี่ยเห็นนะอยู่ข้างๆเนี่ยมันก็โตดีกัน นี่ก็กล้วยเต็มไปหมด ตอนเย็นผมก็นั่งรถของผมอย่างนี้แหละแล้วผมก็ คอยมาเดินดูสำรวจเห็นไหมยอดโดนกินหายหมดเลยนะดู มันจะโตได้ยังไงอ่ะ ยอดโดนกินเกลี้ยงเลย ต้องหยอดยาอยู่อาทิตย์หนึ่งก็ครั้งหนึ่งเดือนหนึ่งก็ครั้งหนึ่งอะไรก็ว่ากันไปมันถึงจะโตรอดนะครับนี่กล้วยดีกว่าไหม นี่คนสวนนะ เห็นนะผมมีงานมีคนสวนดูแลนะเนี่ย ยังจะไม่ค่อยรอดเลย กล้วยครับกล้วยเต็มไปหมดเลย นี่ลูกใหญ่ด้วยโอ้โห เนี่ยอยู่ตรงนี้ต้นหนึ่งผมก็จะปลูกแซมไปเรื่อยนะครับอันนี้ก็กล้วย กล้วยก็พอได้กินนะครับแต่ว่ากล้วยมันลอยหมดแล้วอันนี้ก็อีกต้นหนึ่ง เนี่ยต้นเล็กๆอย่างเงี้ยเนี่ยถ้ามันไม่ได้โดนด้วงกินนะมันก็จะโตมันเรื่อยๆอย่างเงี้ยก็พอได้สวนผมมันไม่ได้รกนะมันไม่ได้รกอย่างที่คิดหรอกเห็นไหมเนี่ยนะ มะพร้าวไม้ค้ำยันก็มีอะไรเต็มไปหมดเลยว่าไงคนสวน ฮะ คนสวนเหนื่อยเปล่าคนสวน แน่นอนเว้ยเรามีคนสวนด้วยเว้ย นี่ครับก็ให้ดูนะเนี่ยผมก็ไม่มีพื้นที่ที่รกหรอกส่วนใหญ่มันก็น้อยหน่อย แต่ก็ปลูกไปเรื่อยๆค่อยๆทำไปเรื่อยๆ ซัน เดี๋ยวเองอันนี้เดี๋ยวจะบอก เองเดินเองต้องถอดรองเท้าเดินไปอ่ะเพราะว่าพี่จะให้เองไปดูต้นกล้วยตรงนู้นอ่ะมันมีต้นกล้วยอยู่ต้นหนึ่งอ่ะ ถ้ามันแก่แล้วก็หั่นออกมาเลย ลองดูดิว่ามันสุกแล้วยัง เองต้องเดินไปทางเนี้ยเดินไปทางเนี้ยแล้วก็เอารองเท้าวางไว้แล้วต้องเดินผ่าลงไปอ่ะ เพราะว่าดินมันพุไง ลองไปดูว่ามันเริ่มสุกหรือยังถ้าสุกแล้วก็เอาลุยมาเลยตัดมาเลย เนี่ยจะให้ดูอันนี้ก็เป็นพื้นที่ที่ผมปลูกไว้นะครับ ที่ตรงนี้ก็ประมาณ 5-6 ไร่ ปลูกไปได้200ต้นนะครับ เนี่ยปลูกแบบนี้200ต้น มันโตไม่ดีเท่าไหร่หรอกแต่ว่าผมก็ไม่ซีเรียสไงคือผมปลูกแค่ เผื่อไว้ได้กินเผื่อได้กิน น้ำมะพร้าวน้ำหอมบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะเผื่อได้กินนะเนี่ยแต่ว่าพอเราปลูกเนี่ยเราก็ได้เจอปัญหาเกี่ยวกับเรื่องด้วง ด้วงมากัดกินนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูเนี่ยเห็นไหม ด้วงมันก็มากัดกินเป็นอย่างเงี้ยหมดเลย กินยอดออกไปหมดเสร็จแล้วมันก็ต้องรอยอดใหม่ออกมาจริงๆมันไม่ตายหรอกนะครับแล้วก็ต้นเนี้ยที่เป็นกระแสไวรัลเมื่อก่อนผมลองไล่ดูได้โพสต์ผมอะ คลิปนี้มีคนดูมีคนกดไลค์หลายหมื่นเป็นหมื่นเลย <laughs> หมื่นกว่าไลค์นะครับด่าผมมั่งหาว่าสวนผมรกมั่ง ด่าผมมั่งว่าหาว่าโง่มั่งไปปลูกแบบ เหมือนคนจะปลูกเป็นแต่กลับปลูกไม่เป็นอะไรเงี้ยเนี่ยต้นเนี้ยที่ผมตัดไปอะ ตัดแล้วก็มีด้วงอยู่ในเนี้ยเนี่ยคลิปนี้แหละอยู่ตรงนี้แหละ <laughs> เป็นกระแสไวรัลย้อนกลับไปดูโปรไฟล์ผมได้นะที่ในโปรไฟล์อยู่ในเพจนี้แหละ นะครับผมตัดทิ้งเลยแล้วเขาบอกว่าไปตัดมันทำไมไม่ตัดมันก็ไม่มียอดออกมาใหม่มันต้องรอยอดแทงออกมาใหม่แต่ผมรู้ว่าตัดไปแล้วมันก็ไม่ตายหรอกมันตายที่ไหนเห็นไหมมันตายที่ไหนไม่ตายหรอก เนี่ยไม่ตายมันก็ขึ้นมาใหม่แต่ว่ามันจะขึ้นช้าแค่นั้นเองแล้วเนี่ยดูต้นอย่างเงี้ยเนี่ย เนี่ยผมปลูกไว้เนี่ยสวนผมมันก็ไม่ได้รกเท่าไหร่หรอกเพราะปกติของผมแล้วเนี่ยผมก็จะมีเวลาว่างผมก็จะมาตัดหญ้าเตียนโล่งหมดแหละ เนี่ยอย่างเงี้ย ตอนเนี้ยดูดิมันก็เคยงอกงามมาแบบงอกงามเยอะมากๆนะแล้วดูเลยทุกวันนี้เห็นไหมเนี่ยดูยอดเป็นไงด้วงกินเกลี้ยงเนี่ย ยาเต็มต้นเนี่ยเห็นยาไหมเนี่ยยาเต็มต้นไปหมด ผมก็โรยยาตลอดแหละยาเนี่ยไม่เคยขาดแต่ไอ้ด้วงเนี่ยผมบอกได้เลยว่าแม่งบางทีก็เอามันอยู่ยากเพราะอะไรเพราะว่า แม่งมาจากธรรมชาติ แม่งบินมาได้ <laughs> เนี่ยในสวนผมเนี่ยน่าตาซันน่ะต้นนู้นน่ะต้นใหญ่นู่นน่ะ ต้นใหญ่สุดเลยอยู่ข้างหลังอ่ะลองเดินไปดู มันจะมีอยู่เครือนึงอ่ะลองดูว่ามันใกล้สุกยัง ถ้ามันอ้วนๆใหญ่ๆก็ตัดมาเลย เนี่ยฮะอันนี้ก็น้ำท่วมนะฮะเนี่ยด้วงกินยอดหมดเห็นไหมเนี่ยด้วงกินยอดหายหมดในนี้ประมาณ90ต้น80ต้น เอ้ยประมาณนั้นตรงนี้ประมาณ30กว่าต้นเนี่ยตรงเนี้ย30กว่าต้นข้างบนนู่นอีก100กว่าต้นนะครับก็ตีไป200ต้นแล้วกันที่ผมปลูกไว้เนี่ยนะครับ ต้นไหนมันโตก็โตไอ้ต้นนี้ตายตุยตุยตุยไปตั้งแต่ปีแรกๆแล้วด้วงกินนะครับ ด้วงกินไปตั้งแต่ปีแรกๆแต่แน่ผมก็ปลูกมาเรื่อยๆนะผมก็ไม่ยอมแพ้มันหรอกมันจะกินไปนิดหน่อยก็ช่างมันแบ่งกันกินไปมันคงจะอดอยากมันอ่ะ ก็โตดีนะครับ อาจจะยอดแห้งมั่งยอดเฉามั่งก็ช่างมัน เผื่อในอนาคตผมอาจจะมีโอกาส ได้กิน มะพร้าวน้ำหอมฟรี <laughs> ก็คือไม่ต้องกลัวไม่ต้องไปซื้อเขาไงผมก็ชอบผมก็จริงๆผมไม่ค่อยชอบกินหรอกผมเป็นคนแพ้น้ำหอมนะครับแพ้มะพร้าว เนี่ยนะก็โตดีของมันโอเคมันก็ไปมันเรื่อยแหละนะ เนี่ยว่างๆผมก็มาตัดหญ้า แจ๋ว